Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมมากับตัวจอ Android ตรงรุ่นจาก MICHGA นะครับ วันนี้เราเสนอจอ Android ตรงรุ่นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นตัว Isuzu D-Max สองพันเจ็ดถึงสองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีในรุ่นปีนั้นก็จะมี Chevrolet Colorado เช่นกันนะครับ ใช้หน้ากากเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจอ Android ตรงรุ่นเนี่ยที่จะใส่กับตัว Chevrolet แล้วก็ Isuzu D-Max รุ่นปีนั้นเนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะครับ นี่ก็คือลักษณะของตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นรุ่นแอร์กลมนะครับอยู่ด้านบน แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ ในตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีช่องปรับแอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีช่องที่เสียบที่จุดบุหรี่สองจุดนะครับ มากับตัวจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับที่มี ซี พี ยู Processor ระดับ Quad Core นะครับ แล้วก็มี ROM ขนาด สามสิบสอง กิกนะครับ ลงแอปได้มากหลายสิบแอปทีเดียว พร้อมกันนั้นก็ยังมีแรมขนาด สอง กิก ซึ่งทำให้การประมวลผลการเล่นในหลายแอปพร้อมๆกันเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในตัวนี้สามารถแสดงเป็น Multi App นะครับ โชว์ สอง แอปในเวลาเดียวกัน โชว์ทั้ง Google Map และ YouTube ในเวลาเดียวกันก็ได้ แถมยังฝัง Google Map และ YouTube มาในเครื่องนี้ให้อีกด้วยนะครับ ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ขนาดนี้ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรทีเดียวนะครับ ความยาวของเขา แล้วก็มีความกว้างแบบนี้นะฮะ เป็นสีออกจากบรอนซ์นะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็สำหรับในด้านหลังของเขาเนี่ยฮะ ก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้างที่มีโครงสร้างที่ขนาดใหญ่นะครับ ใส่แทนคอนโซลรถเดิมนะครับ ซึ่งคอนโซลรถเดิมเนี่ย หรือตัวเดิมเนี่ยอาจจะมีรอยถลอกตามจุดต่างๆนี้ได้พอเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปก็เหมือนกับเราซื้อคอนโซลทั้งคอนโซลมาใส่ใหม่เลยนะครับสำหรับในตัวชุดนี้เนี่ยกิ๊บล็อกของเขาทั้ง แปด จุดเนี่ยสามารถทำให้ระบบการล็อกเนี่ยแน่นหนาไม่มีเสียงกุกกักกุกกักแต่อย่างใดเลย พร้อมกับตัว sink ของตัวจอ Android เป็นสีออกจะเทาดำนิดนึงนะครับ ให้ความขรึมและคลาสสิกนะครับ เป็นแบบนี้มาดูอุปกรณ์ภายในของเขากันนะครับสำหรับในอุปกรณ์ภายในของตัวจอ Android ตรงรุ่น D-Max และ Colorado รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีมาพร้อมปลั๊กสำเร็จรูป ในปลั๊กสำเร็จรูปของเขาก็จะมาเป็นสองชุดแบบนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ยเรานำมาต่อเข้ากับตัวจอ Android นะครับ ส่วนตัวสองอันนี้เขาจะทำการติดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับปลั๊กเดิมของรถเมื่อดึงออกมาแล้วเสียบเข้าทางปลั๊กชุดนี้เป็นการเสียบ plug and play นะครับ ไม่ต้องใช้ตัวการตัดต่อสายไฟเดิมของรถทำให้รถเนี่ยเสียหาย หรือว่าระบบไฟรถมีปัญหาอีกด้วย มาพร้อมกับชุดที่เป็นเพิ่มระบบความบันเทิงให้ครบวงจรดียิ่งขึ้น เมื่อเราต้องการต่อทีวีดิจิตอลเข้าไปเราก็ซื้อกล่องทีวีดิจิตอลมานะครับ ก็จะสามารถจะนำเข้าทางช่อง เอ วี in ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะต่อทีวีหัวหมอนให้เด็กๆนั่งด้านหลังได้ดูด้วยเนี่ย เราก็มีชุด เอ วี out ให้ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถจะต่อทีวีเพดานได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเราต้องการลักษณะของซับวูเฟอร์ทำให้เกิดเสียงเบสทุ้มนุ่มลึกนะครับ เราก็มีชุด sub out อีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะต่อพวก power amp เพื่อขยายลำโพงกลางแหลมให้ดูชัดและมีความคมคายยิ่งขึ้น เรามี pre out ให้อีกสองชุดเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับในกรณีที่รถรุ่นเดิมๆในสมัยนั้นเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีกล้องถอยหลัง เราได้จัดแถมชุดกล้องถอยหลังมาให้ตามแบบนี้นะครับในชุดกล้องถอยหลังเนี่ยก็จะมีปลั๊กกล้องถอยหลังแบบนี้นะครับแล้วก็มีกล้องให้เลือกมีพร้อมสายที่ยาวถึงห้าเมตร ในการต่อกล้องถอยหลังนะครับเมื่อต่อเสร็จแล้วเราเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บนะครับไม่ว่าเราจะเล่น YouTube เล่นเพลงเล่นแผ่นอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถจะเห็นภาพกล้องถอยหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจขณะถอยหลังได้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่จะใช้ Google Map นะครับใน Google Map สำหรับในเครื่องของตัวจอ Android พวกนี้เนี่ยก็มี Google Map ฝังมาให้เรียบร้อยนะครับโหลดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถจะแชร์ Hotspot แล้วก็เล่นได้เลย แต่ในมุมเดียวกันถ้าเกิดเราใช้พวกเอ่อเขาเรียกว่า Map Offline ก็คือเราไม่มีเน็ตในมือถือ แต่เราอยากจะนำทางโดยใช้แผนที่นะครับ ก็จะมีแผนที่หลายแบบดังต่อไปนี้นะครับ ในตัว ใช้แบบแบบออฟไลน์เราจะไม่ต้องใช้เสา จี พี เอส แบบนี้ซึ่งแถมมานะครับเสียบกับด้านหลังนะครับเป็นจุดเสียบเสาตรงนี้นะครับ ก็จะนำทางโดยใช้ Map ออฟไลน์ได้เลยครับ เหนือระดับด้วยการใช้ตัวเพลงนะครับในเพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับเป็นปกติบางทีเรามีเพลงที่เก็บอยู่ใน Flash Drive นะครับแบบนี้ หรือเพลงที่เก็บอยู่ใน Hard Disk External ขนาดสองเทราไบต์แบบนี้นะครับเพลงที่เป็นลักษณะของ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับเป็น FLAC หรือว่าเป็น Wave นะครับเพลงที่คุณภาพดีๆ พวกนี้น้อยเครื่องนักจะอ่านแต่สำหรับเครื่องนี้นะครับอ่านแน่นอนครับ โดยเราต่อเข้าไปผ่านช่อง ยู เอส บี นะครับที่เราแถมให้นะครับทั้งสองชุดนะครับสำหรับในชุดแรกเนี่ยก็นำตัว Flash Drive เนี่ยเสียบเข้ากับ ยู เอส บี ชุดนี้นะครับแล้วก็นำไปเสียบเข้ากับตัวเครื่องนี้แถมมาให้เรียบร้อยนะครับสามารถอ่านเพลงได้ทุกชนิดและในกรณีที่เราเซฟหนังประเภทที่เป็น เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ห้า นะครับหรือ เอ็ม พี ไฟว์ หรือว่า เอ็ม เค วี หรือหนังไซส์เล็กๆขนาด สามร้อยหกสิบ พี เนี่ยก็สามารถนำมาเล่นในจอนี้ได้เช่นกันโดยปกติเราต้องซื้อ Hard Disk Player มาใช้แต่ปัจจุบันไม่ต้องครับเครื่อง Android นี่อ่านทุกแนวและก็สำหรับท่านที่นะครับต้องการออปชันที่เหนือชั้นกว่านะครับเรามีกล้อง Android นะครับเป็นกล้องหน้ารถอัจฉริยะเหนือกว่ากล้องบันทึกหน้ารถใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับในกล้อง Android MICHGA ตัว ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นกล้องที่สามารถจะต่อเข้ากับตัวจอ Android ชุดนี้ได้โดยผ่านช่อง ยู เอส บี ที่แถมมาในตัวจอดิจิตอลนำภาพเนี่ยประมวลผลเข้าไปในจอนี้ได้นะครับบอกละติจูดลองติจูดบอกสถานที่เกิดเหตุบอกวันเวลาสถานแม่นยำนะครับตามลักษณะของระบบ Android แล้วก็ยังบอกถึงว่าเราขณะที่เกิดเหตุขับรถด้วยความเร็วที่เท่าไหร่และเมื่อมีรถสวนเข้ามาในเลนหรือว่าเราขับออกนอกเลนฉุกเฉินเนี่ยก็จะเกิดเสียงร้องที่กล้องทำให้เราเกิดการตื่นตัวนี่ฮะเป็นระบบที่ทันสมัยกับกล้อง Android ที่ไม่มีในกล้องหน้ารถทั่วๆไป ที่ต้องซื้อเป็นออปชันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์แล้วเรามาดูรายละเอียดอย่างชัดๆเคลียร์ๆแล้วก็มาดูว่าหลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างติดตามผมมานะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับจาก MICHGA นะครับก็สามารถโทรหา P วัน ของเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ง สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ อี วันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนกับจอ Android ตรงรุ่นมากมายจากบริษัท MICHGA วันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ